ครับวันนี้ติไงจะใครล่ะกับทีมงานเบาหวิวเบาหวานนะครับ วันนี้เราก็เป็นเนื่องในโอกาส วันสงกรานต์นะครับ ประเพณีไทยวันนี้เราก็เลยถือโอกาสที่ว่าเราไม่ได้กลับบ้านเรามาทำงานต่างจังหวัดเราก็เลย ทีมเรานี่ก็เลยไป ทีมเราก็เลยไปซื้อของมาเพื่อจะ ทำบุญกับพระอาจารย์บุญมาแห่งวัดถ้ำผาแอกบ้านกกอกนี่ครับนี่ของที่ผมซื้อมาก็มีนมขนมนมเนยยาสระผมแฟบนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ให้กับพระอาจารย์แล้วก็มามุ่งมาม่านะครับ ผมเดี๋ยวเบาหวานนะครับ ผมนี่ครับM100ล้วนๆกะโดบเลยนะครับแล้วมาม่าขนมนมเนยนะครับ เป็นยังไงนี่นะครับน้องโจ้เบาหวานเป็นไงได้ข่าวว่ามีเปิดร้านของพี่สาวใช่ไหมเป็นร้านแซนด์วิชนะครับผม
ใช่แล้ว
รีวิวหน่อยครับเป็นแซนด์วิชของที่ร้านเราเป็นไงครับ
โอ้แซนด์วิชมีหลายหน้ามากๆเลยครับก็มีทั้งหน้าโบราณพวกหลายๆอย่างอะครับมันโหเยอะ
เห็นว่าแซนด์วิชของเราเนี่ยนอกจากจะ กินแล้วยังใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยครับ
ใช้ทำอย่างอื่นก็คือว่า สมมติรถบางคันเนี่ย
ครับ
คือเบรกมือเสียใช่ไหมครับหรือว่าจะขึ้นเขาไม่ต้องดึงเบรกมือครับเอาแซนด์วิชมาลองป๊อกรถนิ่งอยู่เลย
ครับ โอ้แสดงว่าแซนด์วิชเรานี่แข็งแกร่ง
กินได้แล้วก็ลองรถได้ด้วย
กรอบ อ๋อกรอบ
บ้าหรือเปล่าไม่ใช่รสชาติดีอร่อยแม่
อันนี้ครับนี่ครับแจ็คเรานี่
สวัสดีครับ
แจ็คนี่ทีมงานเราแจ็คตาแจ็ค Never Die ตายด้านนะครับผมนี่ เดี๋ยวไปถวายนี่เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็รอพระอาจารย์บุญฮะ
ถวายนี่ พระอาจารย์บอกมานี่ พระอาจารย์บอกมานี่
ถวายนู่นแล้วครับโอเคครับโอเคตอนนี้ ทีมงานเบาหวิวเบาหวานของเราก็จะนำ ข้าวของนี่มาถวายกับพระอาจารย์บุญมานะครับผมมาครับน้องโจ้เบาหวานกับแจ็คเนฟตายด้านอ่ะ พระอาจารย์ผมก็คือต้อง กล่าวนโมสามจบก่อนมาครับ
กล่าวที่เอากล่าวที่
ต้องยกใช่ไหมครับ
ยกกัน
อันนี้ อ่ะยก
ก็ ที่กดน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามมา
ครับ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สะปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจว
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
การกตานัง
ทีครัตตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุขินัง
สุขินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
กาสาวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
โหตุ
โหตุ
เรียกว่าจะไม่เจอสงกรานต์เจอกันได้เนาะ
มาหาพระอาจารย์อีกแล้ว
ยังมาเยี่ยมยังมาเยี่ยมอีกเลย
ยังมาเยี่ยม
โอ้ยังไม่ได้เยี่ยมอีกเลยน้ำมา
กดน้ำนะครับ
โอ้มีโอกาสมาทำบุญสงกรานต์อีกเลย เรียกว่าจะไม่เจออีกแล้ว
เจอกันประจำนี่แหละครับ พระอาจารย์
ยะถาวริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พระรังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิตยัสสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพสังขารังระคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังระคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุขีภวันตุเต
ปิดทีใช่ไหมครับ
ไม่เห็นอมรินทร์มาเลยอมรินทร์มาอยู่ด้วยเหรอ
อมรินทร์ไม่ได้มาครับ เดี๋ยวโอเค
หรือว่ามาทำข่าวสงกรานต์ปี
มีต้นไม้ใหญ่นี้ก็ได้
แถวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่แถวต้นไม้ใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ ต้นไม้แถวนี้ ต้นไม้แถวนี้
อากาศร้อนอยู่นะครับพระอาจารย์
ร้อนวันนี้โยมอยู่ในบ้านก็อยู่ไม่ได้มันร้อนหนีมาอยู่ในวัด
ครับ
นอนร่มไม้ตามร่มตรง
เราได้ขึ้นภูบ้างไหมครับพระอาจารย์
ไม่ได้ขึ้น
แต่ข้างบนน่าจะเย็นนะผมว่า
โอ้ข้างบนเย็นนะถ้ำบนถ้ำเย็นนะ
พี่หยิบกล้องเลยก็ได้นะครับ
นี่นะครับ นี่เรากรวดน้ำกันแล้ว ฮะ หยิบกล้องผมแล้วเมื่อกี้เราทีมงานเบาหวิวเบาหวานความดันเราก็ทำบุญถวาย ปัจจัยอาหารให้กับพระอาจารย์บุญมาเลยแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกแบบอิ่มบุญมาก เดี๋ยวเราจะไปถามทีมงานของเรากันนะครับแล้วเป็นไงครับน้องโจ้น้องโจ้เบาหวิว นี่อิ่มบุญไหมครับ
อิ่มบุญมากๆเลยครับ ก็รู้สึกได้ทำบุญปกติไม่ค่อยได้มีเวลาทำบุญเท่าไหร่ ก็ใช้เวลาว่างมาทำบุญ แล้วก็ตรงกับเทศกาลสงกรานต์พอดีครับผม
ปกติทำแต่บาปใช่ไหมครับส่วนมากจะเป็นบาปบาปอะไรบ้างครับส่วนมากจะเป็นบาปอะไรบ้างที่เราทำ
ทำบุญทำบุญทำบุญ ไม่มีผมเป็นคนทำบุญไม่เคยทำบาปครับ ดูหน้าด้วย
ดูนะนี่ดูว่าอิ่มบุญจนเนี่ยครับเนื้อแน่นเลยครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ดูครับนี่ดูครับนี่ครับนี่นี่
อิ่มบุญ อันนี้อิ่ม <laughs> ไม่ใช่
นี่ครับนี่
ไม่
นี่นี่แจ็ค Never Die แจ็ค
อิ่มท้องอันนี้
Never Die คนตายด้านครับ
ครับผม
ผมนี่เป็นยังไงบ้างครับ ผม
ดีครับ รู้สึกสบายใจดีครับ
สบายใจใช่ไหม
ใช่ผม
จะไหนลองขยายคำว่าสบายใจให้หน่อยครับ
สบายใจรู้สึกดีฮะมันปลอดโปร่งโล่ง จากที่แบบบางทีรู้สึกไม่สบายใจมาอยู่วัดนี้มันสบายใจ
งั้นกะจะบวช
เหมาะสำหรับปลีกวิเวกเลย
กะจะบวชที่วัดนี้ไหมครับ
ฮะรอมีโอกาสก่อนหาโยมอุปถากที่นี่สักคนสองคนเงี้ยครับ
อ๋อโยมอุปถากอ๋อ
เหมือนพี่ติอะเหมือนพี่ติครับ
หาโยมอุปถากนะครับ
เหมือนพี่ติไง
อ๋อโอเคไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนั้นงานล้วนๆครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องติไงจะใครล่ะแล้วก็ช่อง
ไม่มีช่องครับ
ว่าไม่ใช่คือช่องเนี่ยแซนด์วิชร้านแซนด์วิชยังไงฝากแซนด์วิชอะไร
แซนด์วิชโบราณเฉยๆ
ไม่กด search เข้าไปหาไหนๆมีผม
ไม่มีขายเฉพาะในไทยรัฐอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เปิดไม่มีเวลาเปิด
แซนด์วิชโบราณเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยครับเผื่อคนที่เขาอยากกินแซนด์วิชรุ่นนี้หรือว่าพวกช่างพวกอะไรพวก
เออ อ๋อ ใครที่ยังท้องเสียไม่ใครที่อยากท้องเสียหรือใครที่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็พวกช่างช่างซ่อมรถยนต์ที่แบบหรือว่าใครไม่มีจระเข้ลองรถอะไรหมอนรองรถเขา
ไม่มีหมอนรองรถ
อ๋อ
เผื่อสนใจฝากเบอร์หน่อยครับ
085ครับ
ครับผม
073679ครับ
ครับ
คุณโจ้ครับทัก
แซนด์วิชโบราณ
โทรมาได้เลย
ขอบอกว่า รุ่นนี้อร่อยมากแซนด์วิชโบราณนี่ครับนี่
อร่อย
ครับ
แถมเป็นเครื่องมือได้ด้วยเป็นอุปกรณ์อะไรได้ครบวงจรครับ
ครับ ครับ
2 in 1
พูดเองนะครับคุณผู้ชมพูดเองว่าดีครับโอเคครับแจ็คฝากช่องครับผม
ไม่มีครับไม่มีครับ
เพจนะครับ
เพจไม่มีครับไม่ใช่
แล้วเฟซบุ๊กครับ
Facebook มีครับ
ครับเฟซบุ๊กอะไรครับ
อันนี้เป็นวิถีชีวิตไม่ต้องติดตามก็ได้ครับผม
อ๋อโอเคโอเค โอเคครับ